ที่อาตมาอยากจะพูดก็คือความชัดเจนของเรื่องนี้เรื่องหลักการประชาธิปไตยกับธรรมาธิปไตย ประชาธิปไตยธรรมาธิปไตยต้องพูดกันให้มันชัด ความหมายของธรรมาธิปไตยมาอะไรกันแน่ว่ากันจนกระทั่งคลุมเครือไปหมด แล้วก็พอเขาเอาเขาจริงๆมันก็ไม่เด็ดขาดลงไปไม่จะแจ้งมันก็กลายเป็นเพ้อฝัน คือไปพูดเหมือนกับว่ามันมีระบบการปกครองที่เรียกว่าธรรมาธิปไตย พูดเหมือนกับธรรมาธิปไตยเป็นระบบการปกครองอันหนึ่ง แล้วก็ประชาธิปไตยก็เป็นอีกระบบหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็จะมองกันแบบนั้นพวกที่พูดที่ธรรมาธิปไตย เนี่ยระหว่างประชาธิปไตยกับธรรมาธิปไตยเนี่ยยังแยกไม่ชัด ความจริงธรรมาธิปไตยมันไม่ใช่ระบบการปกครอง ธรรมาธิปไตยมันไม่ใช่ระบบการปกครองธรรมาธิปไตยมันเป็นคุณธรรมในตัวคน มันก็คือหลักการตัดสินใจของบุคคลแต่ละคนเนี่ย ก็เลยบอกเนี่ยพระสงฆ์สถาบันที่พระพุทธเจ้าตั้งขึ้นเอง ก็ไม่มีการปกครองที่เรียกว่าธรรมาธิปไตย คำว่าธรรมาธิปไตยไม่ได้เป็นการปกครองที่ไหนทั้งนั้นแม้แต่ในคณะสงฆ์
คือคุณธรรมเป็นคุณธรรมที่อยู่ในตัว
มันเป็นคุณธรรมในตัวบุคคล ทีนี้มันเกิดมามีชื่อคล้ายกับไอ้คำใหม่ที่เขาตั้งคำใหม่ขึ้นมาว่าประชาธิปไตย ทีนี้ไอ้คำว่าประชาธิปไตยมันเป็นระบบการปกครอง มันก็มีเรื่องของการจัดตั้งวางระบบกระบวนการขั้นตอนระเบียบวิธีอะไรขึ้นมา ซึ่งไอ้อันนี้มันไม่มีหรอกในธรรมาธิปไตย ดังนั้นคุณจะไปบอกให้ประชาธิปไตยไปเป็นธรรมาธิปไตยเนี่ย มันมองไม่ชัด และถ้าคนเข้าใจผิดเป็นว่าธรรมาธิปไตยเป็นระบบเลยมันก็เลยยุ่งเลย ต้องให้ชัดว่าไอ้ประชาธิปไตยเป็นระบบการปกครอง แล้วก็ไปเทียบกับระบบเผด็จการสมบูรณาญาสิทธิราชธนาธิปไตยอะไรก็ว่าไป ทีนี้ไอ้ตัวธรรมาธิปไตยเนี่ยมันสำคัญที่ตัวนี้ตัวการตัดสินใจ คือในระบอบการปกครองทุกระบอบเนี่ยมันมีสิ่งสำคัญคืออำนาจตัดสินใจ ตัวนี้เป็นตัวเด็ดขาด ถ้าเรา มองการปกครองทั้งหลายระบอบต่างๆเนี่ยในที่สุดมันอยู่ที่อำนาจตัดสินใจว่าอำนาจตัดสินใจอยู่ที่ไหนนั่นคือระบบการปกครองนั้นใช่ไหม ระบอบเผด็จการก็คืออำนาจตัดสินใจอยู่ที่บุคคลเดียวนั้น ถ้าอำนาจตัดสินใจอยู่ที่บุคคลนั้นผู้เดียวก็เป็นเผด็จการ ถ้าอำนาจตัดสินใจอยู่ที่คณะบุคคลนั้นก็เป็นคณาธิปไตย และตอนนี้เขาให้อำนาจตัดสินใจอยู่ที่ประชาชน ก็เลยเป็นประชาธิปไตย ใช่ไหม ทีนี้ก็ตอนนี้เราก็มีระบบประชาธิปไตยที่มีตัวแทน ประชาชนก็มอบอำนาจตัดสินใจนี้ให้แก่พวกตัวแทน และตัวแทนนี่ยังมีผู้บริหารผู้นำที่เป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนกับไปมอบอำนาจตัดสินใจให้นายกนี่ ใช่ไหมนายกรัฐมนตรีก็เหมือนกับผู้กำอำนาจตัดสินใจ และทำการตัดสินใจในนามของประชาชนนี่ เมื่ออำนาจตัดสินใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เขาจะใช้อำนาจตัดสินใจนั้นด้วยเอาอะไรเป็นตัวกำหนดอะไรเป็นเกณฑ์ตัดสินใจ ถ้าเอาตนเอง ความยิ่งใหญ่ของตนผลประโยชน์ของตนเป็นเกณฑ์ตัดสินก็เป็นอัตตาธิปไตย นี่เรามาดูตัวนี้แหละไม่ว่าระบอบไหนคุณจะเป็นระบอบเผด็จการหรือเป็นระบอบคณาธิปไตยหรือระบอบประชาธิปไตย เวลาใช้เกณฑ์ตัดสินใจที่ใช้อำนาจตัดสินใจนะเอาเกณฑ์ไหนถ้าเอาเกณฑ์ตัวเองผลประโยชน์ตนก็เป็นอัตตาธิปไตย ถ้าใช้กระแสความนิยมอะไรต่างๆหรือแม้แต่ไม่เป็นตัวของตัวเอง <laughs> ได้คอยฟังเขาว่าจะว่ายังไงอะไรเงี้ย ก็เป็นโลกาธิปไตย ทีนี้ถ้าเอาความจริงความถูกต้องความดีงามใช้ปัญญาพิจารณาหาข้อมูลให้มันถ่องแท้ชัดเจนเราคำนึงถึงประโยชน์สุขของประชาชนความถูกต้องอะไรเงี้ยนะงี้ก็เรียกว่าใช้เกณฑ์ตัดสินเป็นแบบธรรมาธิปไตย เพราะนั้นผู้เผด็จการก็เป็นได้ทั้งอัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยธรรมาธิปไตย คณาธิปไตยก็เป็นได้ทั้งอัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยธรรมาธิปไตย ประชาธิปไตยก็เช่นเดียวกันก็เป็นได้ทั้งอัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยธรรมาธิปไตยใช่ไหม แล้วเราต้องการให้เป็นธรรมาธิปไตย ทีนี้เราหวังว่าถ้าเป็นประชาธิปไตยด้วยและมันใช้อำนาจตัดสินใจโดยเกณฑ์ของธรรมาธิปไตยมันจะดีที่สุด ถ้าอย่างนี้ก็ประชาชนทุกคนจะต้องใช้ธรรมาธิปไตยหมดใช่ไหมเพราะอันประชาชนทุกคนนี่มีอำนาจตัดสินใจเนี่ย ตั้งแต่ว่าเลือกตั้งก็ตัดสินใจด้วยธรรมาธิปไตยปั๊บเลือกใครล่ะ เพราะฉะนั้นธรรมาธิปไตยมันก็จะเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจของทุกกิจกรรมในระบอบประชาธิปไตย นี้คนที่จะมีอำนาจตัดสินใจที่สำคัญที่สุดก็คือผู้บริหารสูงสุดในกรณีนี้ก็คือนายกรัฐมนตรีเพราะเหมือนกับได้รับมอบหมายเป็นตัวแทนใช้อำนาจตัดสินใจนี้แทนประชาชน นี่ถ้าแกทำหน้าที่ตัดสินใจแทนประชาชนใช้อำนาจตัดสินใจนี้ด้วยเกณฑ์ธรรมาธิปไตยมันก็ดีสิ ถูกไหม ทีนี้ถ้าแกไปใช้เกณฑ์อัตตาธิปไตยก็เสร็จ ตอนนี้ปัญหาก็คือว่า เรามีระบอบประชาธิปไตย แต่ว่าไอ้ตัวการใช้อำนาจตัดสินใจมันไม่ใช้ธรรมาธิปไตยมันไปใช้อัตตาธิปไตย ไอ้ประชาธิปไตยมันจะดีได้มันต้องเป็นธรรมาธิปไตยเพราะอย่างนี้ แล้วมาบรรจบกันที่นี่ประชาธิปไตยกับธรรมาธิปไตย จะไม่สับสนสับสนไหมไม่สับสน มันยังยุ่งอยู่เนี่ยจะให้ระบอบประชาธิปไตยเป็นธรรมาธิปไตยว่ากันนวลเนี่ยหมด แต่อันนี้ต้องการพูดชี้ให้ชัดชัดลงไปอะไรเรื่องนี้มันอยู่ที่ตำแหน่งไหน อะไรความชัดเจนนี่สำคัญมากจะแจ้งชัดเจน แต่เรื่องนี้นะที่จริงก็สำคัญนะประชาธิปไตยธรรมาธิปไตยควรจะชัดไม่งั้นมันยุ่งหมด แล้วก็ชาวพุทธเดี๋ยวนี้ชอบพูดมากเรื่องธรรมาธิปไตยมันกลายเป็นเรื่องนี้แหละอย่างที่ว่าเมื่อกี้ไปมันคนข้างนอกมันจะมองว่าเพ้อฝัน เราก็ต้องกำกับว่า นายกรัฐมนตรีคุณทำหน้าที่ใช้อำนาจตัดสินใจแทนประชาชนคุณต้องเป็นธรรมาธิปไตย ไม่งั้นประชาธิปไตยไม่มีทางสำเร็จใช่ไหม ประชาธิปไตยจะดีไม่ได้ถ้านายกรัฐมนตรีผู้นำไม่เป็นธรรมาธิปไตย ไม่มีทางเราก็เรียกว่าประชาธิปไตยนั้นไม่เป็นธรรม ประชาธิปไตยจะเป็นธรรมไม่ได้ถ้านายกรัฐมนตรีไม่มีธรรมาธิปไตย หรือประเทศไทย จะเป็นประชาธิปไตยไม่ได้ ถ้านายกรัฐมนตรีไม่มีธรรมาธิปไตย ทีนี้ที่อาตมาอยากจะพูดก็คือความชัดเจนของเรื่องนี้เรื่องหลักการประชาธิปไตยกับธรรมาธิปไตยมันก็เถียงกันอยู่เนี่ย เราก็แยกให้มันชัด บางทีไปพูดมันก็ธรรมาธิปไตยเป็นระบบการปกครองอันหนึ่งแล้วก็ประชาธิปไตยก็เป็นอีกระบบหนึ่ง คือไปพูดให้ธรรมาธิปไตยเป็นระบบแล้วมันมีที่ไหนระบบธรรมาธิปไตยวางไว้ว่าทำอย่างนั้นงั้น ไอ้ประชาธิปไตยนั้นมันเป็นระบบการปกครองเนี่ยมันมีบอกหมดว่ามีการเลือกตั้งมีการจัดตั้งอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นงั้น และประชาธิปไตยยังมีแบ่งประเภทยังไงอีก และในแต่ละวิธีก็ต้องมาแยกแยะว่าจะจัดตั้งยังไง มีกระบวนการยังไง มันต้องแยกตรงนี้ก่อน มันต้องชัดก่อนว่าธรรมาธิปไตยเป็นอะไร แม้แต่สังฆะการปกครองสงฆ์ก็ไม่ได้มีธรรมาธิปไตย การปกครองคณะสงฆ์ไม่ได้เรียกธรรมาธิปไตยคำว่าธรรมาธิปไตยไม่ได้ใช้ในการปกครองคณะสงฆ์ คณะสงฆ์ในสังฆะของพระพุทธเจ้าก็เป็นระบบสังฆะ ระบบสังฆะก็มีระบบในการที่จะตัดสินเรื่องราววางระบบการจัดตั้งการประชุมการออกเสียงอะไรต่ออะไรทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องที่มีระบบแบบแผนของมัน
ไม่อันนั้นก็ไม่เรียกธรรมาธิปไตย
ไม่ใช่เรียกธรรมาธิปไตย
ช่วย
เหมือนกันก็เหมือน
แยกแยะหน่อย
ไอ้สมัยนี้เรียกประชาธิปไตยก็เป็นระบบการปกครองแบบหนึ่งแต่ไอ้คำว่าประชาธิปไตยสมัยนั้นมันไม่มีแต่ท่านก็มีระบบของท่านที่เป็นระบบสังฆะ ทีนี้ธรรมาธิปไตยอะไรพวกนี้มันคืออะไร มันก็คือหลักการตัดสินใจของบุคคลตัวเองแต่ละคนเนี่ยใช้เกณฑ์การตัดสินแบบอัตตาธิปไตยหรือโลกาธิปไตยหรือธรรมาธิปไตย ถ้าชาวบ้านแต่ละคนนี่ตัดสินใจโดยเอาตัวเป็นใหญ่เอาผลประโยชน์ตัวเป็นใหญ่แค่เลือกตั้งเนี่ย ก็คือเกณฑ์การตัดสินใจในการปฏิบัติการในกิจกรรมของประชาธิปไตย หรือกิจกรรมการปกครองของอันไหนก็ตามทีนี้ถ้าหากว่าเป็นประชาธิปไตยเนี่ย ก็ประชาชนหรือทุกคนมีส่วนร่วมในการตัดสิน แต่ละคนก็มีเกณฑ์ในการตัดสินใจตัวเอง ถ้าชาวบ้านจะมาเลือกตั้งตัดสินใจโดยใช้ผลประโยชน์ของตัวเป็นหลักเป็นอัตตาธิปไตยอะไรจะเกิดขึ้น และถ้าชาวบ้านใช้โลกาธิปไตยฟังไปตามเสียงนิยม <laughs> ไม่มีหลักของตัวเองอะไรจะเกิดขึ้น แล้วถ้าชาวบ้านคนนั้นแหละแต่ละคนนั่นแหละที่ตัดสินใจโดยสืบหาเรื่องราวหาความจริง หาข้อมูลให้ชัดเจนถ่องแท้ แล้วอะไรมันถูกต้องอะไรเป็นประโยชน์เป็นธรรม ตัดสินใจบนฐานของความถูกต้องนั้นนี่เป็นธรรมาธิปไตย คือตัวเขาแต่ละคนนั่นแหละที่มาร่วมในการปกครองนั่นแหละ ถ้าเป็นชาวบ้านก็ทุกคนเนี่ยแม้แต่ตั้งแต่เลือกตั้งเนี่ย ในการที่จะเลือกตั้งก็ต้องใช้ธรรมาธิปไตยแล้วใช่ไหม ถ้าอย่างนี้เราได้เรื่องเลย
สมมุติว่าถ้าผมเลือกสสโดยเพราะสสคนนี้เคยเอาตังค์มาให้ผม อันนี้ผมเป็นอัตตาธิปไตย
อัตตาธิปไตย
แต่ถ้าผมเลือกเพราะว่าได้ยินว่าคนส่วนใหญ่ชอบเขา อันนี้ก็จะเป็นโลกาธิปไตย
โลกาธิปไตย
แต่ถ้าผมดูว่าเอ๊ะเขาเป็นคนดีไหมเขาเหมาะสมที่จะเป็นหรือไม่อันนี้เป็นธรรมาธิปไตยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ก็คือธรรมาธิปไตยก็คือต้องมีปัญญารู้ว่าอะไรความจริงอะไรถูกต้องอะไรดีงาม ใช่ไหมตอนนี้มันจะเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันทีต้องศึกษาแหละ ก็จึงต้องมีการศึกษาเข้ามาธรรมาธิปไตยก็ต้องศึกษาข้อมูลความจริง ว่า ไอ้เรื่องความจริงความถูกต้องในเรื่องนี้เป็นยังไงในคนนี้เป็นยังไงศึกษาตั้งแต่ในคนที่มาสมัครรับเลือกตั้งเป็นคนดีมีประวัติยังไงเป็นคนที่เชื่อถือไว้วางใจได้ไหมเป็นคนที่มีอุดมคติเพื่อทำงานส่วนรวมจริงหรือเปล่าเป็นคนดีไหม แล้วก็เราทำนี่เราไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตัวนะการปกครองนี้เพื่อประเทศชาติเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเพื่อความถูกต้องความดีงามความเป็นธรรมในสังคมเป็นต้นพิจารณาและตัดสินใจบนเกณฑ์นั้นเรียกว่าธรรมาธิปไตย เพราะฉะนั้นเมื่อเขาอยู่ในเรื่องใดก็ตามเนี่ยเขาต้องตัดสินใจบนเกณฑ์ของธรรมาธิปไตย เมื่อมาเป็นนายกรัฐมนตรีปั๊บก็ต้องถือธรรมเป็นใหญ่ในการตัดสินใจทุกกรณีถูกไหม มันก็ใช้ได้ทุกกรณีเลยไอ้อธิปไตยสามเนี่ยมันไม่ใช่ระบบแต่มันเป็นเกณฑ์การตัดสินใจของบุคคลเลย
เป็นคุณสมบัติใช่ไหมครับ
คุณสมบัติก็ยังน้อยกว่าเกณฑ์การตัดสินใจในทุกกรณีเลย ในเรื่องการปกครองเนี่ย เราจะเห็นว่าคำสำคัญคือคำว่าอำนาจตัดสินใจ ธรรมาธิปไตยทำไมมันสำคัญ เพราะไอ้อำนาจตัดสินใจนี่เป็นหัวใจของระบบการปกครองนั้น ใครมีอำนาจตัดสินใจนั่นคือตัวกรรมระบบการปกครองนั้น ถ้าหากว่าเป็นระบบเผด็จการก็คือผู้เผด็จการผู้นำเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจ ถ้าเป็นคณาธิปไตยก็คือหมู่คณะนั้นเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจ ถ้าเป็นประชาธิปไตยก็คือประชาชนมีอำนาจตัดสินใจ ใครมีอำนาจตัดสินใจก็ต้องให้ตัดสินใจบนฐานของธรรมาธิปไตย เมื่อเป็นประชาธิปไตยเขาบอกว่าอำนาจตัดสินใจอยู่ที่ประชาชน เมื่ออำนาจตัดสินใจอยู่ที่ประชาชนก็ต้องให้ประชาชนตัดสินใจอย่างถูกต้อง แล้วจึงต้องมีธรรมาธิปไตย นี่แหละ ก็จึงต้องพัฒนาคุณภาพประชาชนนะเพื่อให้ประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจในการตัดสินใจนี้ มีการตัดสินใจด้วยปัญญา โดยใช้เจตนาที่เป็นธรรม ก็จึงต้องพัฒนาคุณภาพประชาชนนะเพื่อให้ประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจในการตัดสินใจนี้มีการตัดสินใจด้วยปัญญาโดยใช้เจตนาที่เป็นธรรม และตรงนี้คือธรรมาธิปไตย นี่แหละคือหัวใจเลยนะอย่าไปนึกว่าไม่สำคัญ เพราะอำนาจตัดสินใจคือหัวใจของการปกครอง ของระบบทีนี้ใครมีอำนาจตัดสินใจคนนั้นต้องตัดสินใจด้วยธรรมาธิปไตย นี่แหละก็จึงต้องพัฒนาคุณภาพประชาชนนะ ทีนี้ต่อไปอีกการปกครองประชาธิปไตยก็คืออำนาจการตัดสินใจอยู่ที่ประชาชน และทีนี้มันก็มีคนที่ใช้อำนาจตัดสินใจแทนประชาชนหรือในนามประชาชน ในคนเนี้ยจะต้องใช้อำนาจตัดสินใจ โดยสามารถพูดได้เต็มปากว่าเพื่อประชาชน ในนามประชาชนหรือแทนประชาชน โดยใช้เจตนาที่เป็นธรรมก็ต้องถือธรรมเป็นใหญ่ก็คือตัดสินใจเป็นธรรมาธิปไตย คือไม่ใช่แค่ประชาชนใช้อำนาจตัดสินใจแต่มันมีคนที่ใช้อำนาจตัดสินใจในนามของประชาชน และตอนนี้ก็คือผู้นำผู้ปกครองนี่แหละ โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีไงเรานี่เขาตัดสินใจในนามประชาชนนะแทนประชาชนทั้งหมดก็ตัวแทนประชาชนก็ผู้แทนราษฎรมาใช้อำนาจตัดสินใจก็ไปมอบอำนาจตัดสินใจไว้ที่นายกรัฐมนตรี
ทีนี้ธรรมาธิปไตยของแต่ละบุคคลนี่จะเท่ากันไหมครับ
ไม่มีทางเท่าไม่มีทางเท่าแต่ว่ามันมีว่าเขาจะเอาหลักเอาความจริงของความถูกต้องไหม
ไม่
นี่ต้อง หนึ่งแล้วนะคือว่าไอ้สามอันนี้เขาจะเอาไหนก่อน
ครับ
และทีนี้ไอ้อันเนี้ยก็มาเถียงกันได้ ขอให้เอาธรรมะก่อนละทีนี้มาเถียงกันสิเอาเลยยอมรับไหมคุณเอาธรรมะคุณไม่เอาประโยชน์ส่วนตัวนะ พิสูจน์ได้นี่เอาประโยชน์ส่วนตัวไหมเอาเพียงเรื่องของคะแนนนิยมไหม หรือจะเอาธรรมะความถูกต้อง ทีนี้เมื่อความเห็นเกี่ยวธรรมะยังไม่ตรงกันเถียงกัน ได้
ทีนี้ผมเกรงว่าในทางโลกเนี่ยมันจะไม่มีข้อยุติเหมือนทางธรรม
มีเพราะว่า มันดูได้เพราะมันมีสิ่งเทียบเคียง การตัดสินใจในกรณีนั้นมีผลประโยชน์ของตัวเองเป็นสำคัญหรือเปล่าใช่ไหม
ทีนี้อย่างกฎเกณฑ์นะครับ
การคำนึงถึงก็กฎเกณฑ์มันไม่ใช่แค่กฎเท่านั้นนะเพราะว่าเราต้องยอมรับว่ากฎเกณฑ์มันเป็นธรรมะอย่างหนึ่งแต่เป็นกฎชั้นสอง กฎหมายเนี่ยเป็นธรรมะในระดับสองระดับสมมติก็คือว่าเรามุ่งเพื่อธรรมะที่แท้ที่เป็นธรรมะที่ถูกต้องเป็นธรรมชาติก่อนเราจึงพยายามตั้งกฎของมนุษย์ขึ้นมาเพื่อสนับสนุนรองรับกฎนั้น แต่เราจะเห็นว่าบางกรณีเราเห็นว่าไอ้กฎของมนุษย์เนี่ย มันไม่ตรงกับธรรมะที่แท้จริงเพราะนั้นจะต้องมีการปรับแก้ แล้วมนุษย์บางคนเนี่ยอาศัยเล่ห์กลบางอย่าง มาตั้งกฎหมายเพื่อ ไม่ใช่เพื่อธรรมะแต่เพื่อไปสนองอัตตาธิปไตยเป็นต้นเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยจึงไม่ใช่ว่าจะไว้วางใจได้หมดจึงต้องมีการปรับปรุงแก้ไขอยู่เรื่อย ทีนี้ไอ้อย่างนี้มันก็เป็นเรื่องที่ว่ามาสามารถมาพิสูจน์มาพูดกันได้ คือว่า ในแต่ละกรณีเนี่ยมันก็มองเห็นว่าเขามุ่งผลประโยชน์ตัวหรือมุ่งประโยชน์ของส่วนรวมมุ่งธรรมะเรื่องความถูกต้อง เพราะนั้นเขาจึงมีการเน้นว่าเมื่อท่านมาเป็นผู้ปกครองประเทศ ท่านจะปฏิบัติตัวเหมือนชาวบ้านไม่ได้แล้ว ใช่ไหม จะเอาแค่ไอ้กฎธรรมดานี่ไม่ได้ก็ต้องดูเจตนารมณ์ของท่านด้วย ว่าท่านเนี่ยมุ่งเพื่อให้ส่วนรวมดีงามเพื่อธรรมะ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมท่านทำงานเพื่อนั้นหรือเปล่าหรือท่านยังหวงแหนประโยชน์ส่วนตัวอยู่ อันนี้มันก็ตัดสินได้นี่